ครับอันนี้น้ำมันอะไรครับนี่
เขาเรียกน้ำมันน้ำตาแห้ง มันเป็นวิชาโบราณ
ดียังไงครับ
อ่าเป็นทางเสน่ห์ เขาว่ามันต้องเอาพวกน้ำตาเด็กร้องไห้ตามแม่อะ
เหรอ
คือเด็กร้องไห้ตามแม่เนี่ยคือ มันรักที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
แม่ไม่อยู่นี่ร้องร้องไห้ตามเหมือนใจจะขาดอะไรประมาณนั้นมันมันเอาเคสอันนี้
ครับ
แล้วก็เอาพวกตัวยาอย่างอื่นอีก
อืม
แล้วก็เอามาเสกคาถามันจะมีคาถาตัวผู้ตัวเมีย มาเสกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถเอาไปใช้ป้ายคนที่เราชอบได้
จะทำให้มันร้อนรนอยากจะมาหาเราเหมือนที่ว่าลูกตามหาแม่นะ
ใช่ทำทำให้ อ่าทำให้มันรักเราไม่เห็นไม่เห็นหน้าเราก็เหมือน มันใจจะขาดอ่ะเหมือนเด็กร้องไห้ตามแม่อะ
น้ำมันตาแห้งนี่นะ
อ่าใช้แล้วจะไม่จะจะไม่ต้องร้องไห้อีกไม่ต้องเสียใจอีก
อันนี้ใช้ป้ายอย่างเดียวอ่ะตามตำราเขาอะ
อ่าพกติดตัวก็เป็นเสน่ห์ป้ายตัวเราก็เป็นเสน่ห์ใช้ทา คนที่เราชอบก็ได้
อืมแต่มันเน้นไปทาที่ทาตัวเขาแล้วมันจะร้อนรนมาหาเรา
ใช่